สวัสดียามเช้าๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมสวนโคกหนองนานะครับ พื้นที่ก็ประมาณ3 ไร่กว่านะครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนา ต้นแบบนะครับของหมู่บ้านลำดวน โคกสะอาดตำบลหนองเมธีอำเภอท่าตูมนะครับ นี่ครับตามป้ายนี่เลยครับโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่นะครับประยุกต์สู่โคก หนองนาโมเดลนะครับ บรรยากาศ ช่วงหน้าฝนก็จะเขียวขจีไปด้วย ต้นไม้สารพัดชนิดครับทั้งกล้วยทั้ง เนี่ยครับ หญ้าครับ ต้นไม้หลายชนิดที่เจ้าของได้ทยอย นำมาปลูกในพื้นที่นะครับ อันนี้ต้นแคนาครับ ดอกเขาเอามาต้มมาลวกกินอร่อยครับจิ้มกันน้ำพริกอร่อยมากครับ เนี่ย ดูครับการปลูก หลายๆอย่างในพื้นที่ครับแทบจะไม่มี ที่ว่างเลยนะครับ ด้านข้างๆนี่ก็ปลูกหญ้าสำหรับเลี้ยงวัวนะครับ กล้วยครับ บรรยากาศช่วงเช้าดีมากครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ ถั่วพุ่มม่วงนะครับ น่าจะเป็นถั่วไร้ค้างครับแต่ว่า ถ้าเราทำค้างให้เขาเขาก็ไต่เลื้อยขึ้นมาได้ครับ เนี่ยแล้วก็ฝักของเขาก็จะห้อยออกมาสวยแบบนี้นะครับ โอ้ลมลื่นครับสดชื่นจริงๆยามเช้าครับ ฟังเสียงนกเจ้ยแจ้วแล้วครับ อันนี้ต้นนี้น่าจะเป็นต้นพยุงนะครับ ต้นพยุง เนี่ย ต้นก็โตแล้วนะครับต้นพยุง ดูครับท่านผู้ชมกล้วยเยอะแยะเลยครับ กำลังตกเครือครับ กล้วยน้ำว้า นี่ที่เห็นก็คือต้นสักนะครับ โตเร็วมากครับผมเคยมาถ่าย ลง YouTube เมื่อประมาณช่วงเดือนมีนาเมษาครับต้นยังไม่โตเท่านี้นะครับ นี่พอเข้าหน้าฝนนะครับโตเร็วจริงๆครับดูครับ เขาก็จะปลูก เป็นแถวนะครับสองข้างแบบนี้สองฝั่งนะครับ นี่กล้วยครับ กล้วยน้ำว้าครับท่านผู้ชม เนี่ย โซนนี้ก็จะมีการปลูกไม้ป่าครับไม้ยืนต้นนะครับ หลายชนิดหลายอย่างด้วยกันนะครับว่าจะเป็นสักทอง อันนี้ น่าจะเป็นต้นตะเคียนนะครับ และก็นี่ครับต้นยางนาครับ ปลูกเพื่อที่จะ ไว้เก็บเห็ดละโงกนะครับ ฝั่งนู้นนะครับที่เห็นก็คือต้นแดงครับ โตเร็วเหมือนกันนะครับ เราจะปลูกต้นยางนาแล้วก็แซมด้วย ต้นกล้วยครับเพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับในช่วงที่ ต้นยางนายังไม่โตครับกล้วยก็สามารถที่จะ ให้ผลผลิตได้หลายรุ่นนะครับ เนี่ยครับ ผักบุ้งก็มีนะครับ ผักบุ้งงามๆเลย กรอบมากเลยครับเสียงดังเปาะเลย นี่ เขียวป่าก็มีนะครับ เยอะแยะเลยหลายอย่างหลายชนิดนะครับในพื้นที่แค่นี้เองครับ ทุกอย่างร่มรื่นนะครับไปด้วย ต้นไม้นะครับผลไม้โดยเฉพาะกล้วยนะครับ ถือว่าเป็น พืชหลักเลยนะครับ นี่ต้นยางนาครับ อีกหน่อยก็จะได้เก็บเห็ดละโงกกันแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูครับ หน้าฝนทุกอย่างครับต้นไม้ทุกอย่างก็จะงามเป็นพิเศษเลยนะครับ เนี่ยเจอกล้วยแล้วครับ กล้วยน้ำว้า